สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากถามพี่โจว่าทำไมถึงตัดสินใจมาซื้อรถไฟฟ้าที่อึ้งกุยเฮงค่ะ
หนึ่งตัดสินใจก็เพราะเป็นอึ้งกุยเฮงครับ มีศูนย์บริการครับ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจซื้อครับ
ที่ออกไปรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ประทับใจตรงไหนของ deco
การขับขี่นุ่มนวลครับ แบตเตอรี่ก็ประหยัดไฟครับ ชาร์จเต็มเนี่ยขับได้ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลได้ครับ
ขับไกลสูงสุดแล้วกี่กิโลคะพี่โจ
ไปนครพนมครับ แล้วก็ไปชาร์จอยู่เซเว่นครับ แล้วก็เดินเที่ยวประมาณ สอง ชั่วโมงก็ขับกลับครับ
ค่ะ
ไม่หมดครับ
ไปทดสอบมาแล้ว
ทดสอบแล้วครับ จำคันเร่งครับ
ค่ะ จำกันเร่ง <laughs> แล้วคิดว่ารถไฟฟ้าเหมาะไหมคะกับคนที่แบบรุ่นใหม่ อยากจะมีทางเลือกใหม่นอกจากรถน้ำมันเนี้ยค่ะ
เหมาะมากเลยนะครับ เพราะว่าเราประหยัดค่าน้ำมัน กลางคืนก็ไฟสว่างครับ เป็นแบบมีทะเบียนด้วยนะครับ ปกติจักรยานไฟฟ้าที่เขาใช้ปกติไม่มีทะเบียนครับ
ค่ะ
ไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดแล้วครับ แนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหายานพาหนะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ที่อึ้งกุยเฮงใช่ไหมคะ
นี่ครับ
เดโก้
เดโก้ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะคะที่สละเวลามาให้อะค่ะสำหรับใครสนใจติดต่อสอบถามทักเพจมาได้เลยนะคะ
ครับผมครับครับผม ครับ